อ้าว ไปกันหมดแล้วไอ้นี่ยังไม่ไป ไปดิ หลุดเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะคุ้มกันแกเองนะ เฮ้ย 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 เอ้ย อ้าว ยิงผิดโทษที นึกว่าศัตรู เฮ้ย มันมาแล้วนี่นะเพื่อเราตาย เดี๋ยวแม่งตาย ดูดิ นั่นไง นั่นไง อย่าออกไป เดี๋ยวแกก็ตายหรอก ไม่เป็นไร ฉันจะซุ่มตรงนี้แหละ นี่ มันมาแล้ว ไม่ได้ยินเสียง นี่แน่ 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 ตายด้วย ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า รอตรงนี้แหละเรา รอซุ่ม นี่เด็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  เออสมน้ำหน้า ได้แล้ว มันมา อุ๊ยได้ยินเสียงเธอแล้ว นั่นไง นั่นไง ฮ่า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 ตาย เอาโอ้ไม่ตายอ่า นี่ไง อ่าเรียกปืน เกมนี้เมย์ก็ยังไม่ค่อยได้เล่นแบบ เล่นดีนะคะ เพราะว่าเมย์ส่วนมากเมย์จะเล่น Point Blank มากกว่า อ่า อันนี้ก็ยังงงๆอยู่นะคะ ตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อน รอฉันด้วย รอฉันด้วย หลบก่อน หลบก่อน เฮ้ย มันไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไง อุ๊ย เออ รอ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  นี่มันจะโผล่มาตรงไหนอะ อ้าวเฮ้ย เพื่อนเราเหลือน้อยแล้วอะ ซุ่มก่อนซุ่มก่อนซุ่มก่อน นี่แหละยิงกันยิงกันนี่ อุ้ย หลบอยู่นี่แหละ อ้าว ตายเลยอืม อะไรอะ โอ้โอ้โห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  อ่า ซื้อซื้อของซื้อของ กดเอาเลือกอันไหนอ่ะ เกมนี้ก็ยากนิดนึงในการซื้อของนะคะ โอ้ยเมย์ก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วย เขาไปกันหมดแล้วเลือกซื้อของอยู่เลย เกมนี้แบบเร็วมากเลยนะแบบ เพื่อนแบบวิ่งอ้าวยิงผิด โอ้โหมันมาอย่างรวดเร็ว โอ้ เราซุ่มเราซุ่มที่เดิม นี่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่อ้า ตายเลย โอ้โห ปืนของเขาแต่ละคนโหดโหดทั้งนั้นเลย อยากได้ปืนรุนแรงอ่ะ อืม ปืนนี่อ่ะ อ๋อกดผิด อ๋อทำไงอ่ะ โอ้ ซูมโอ้ ซุ่มยิงซะงั้นอ่ะอ๋อ เล่นยังไงเนี่ยไอ้คอยกระดึบกระดึบเลยกัน อ๋อเล่นไม่เป็นอ่ะปืนเนี้ย อ้าวไอ้นั่นไม่เดิน มาแล้วมาแล้ว ยิงยิงมัน มันหลบมันหลบ นี่แน่ นี่แน่ <laughs> ยิงมั่ว ไอ้นี่ยิงอีกแก
เย็ดเก็บสองเย็ดแม่ โหดไปไหนวะว้ายตายควาย
อ่า เราจะกากไหมเนี่ยไหนดูดิ เขาให้เลือกเหรอ เขาให้เลือกทีมนะ เลือกด่าน
ไปสัตว์อยู่คนละทีมกับกูเลยนะเย็ดแม่
มันพูดกับใครอ่ะ
เดี๋ยวมึงรู้
มึงรู้เดี๋ยวมึงรู้
มึงจะเป็นตำรวจหรือมึงจะเป็นโจร กูอะ
อันนี้แหละ
โจรเว้ยเฮ้ยไม่เอากูเป็นตำรวจไอ้จริงนะ
ด่านนี้ อ้าเมย์เล่นไม่เก่งอ่ะ อ่า หลานนี้ละกันเนาะใช่ไหม แล้วมันไปยังไงอ่ะเดี๋ยวไปตามเพื่อนแล้วกัน
อะไรอะไรอะไร
อ่าไปเลย
กูหา
เนี่ยเนี่ยกูอยู่เอเนี่ยมาเร็วเร็ว
เอมาดิมากูอยู่เอเนี่ย
มาไอสัตว์กูเอเยี่ยนเย็ดแม่
อ่า ไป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 
สอง assist ไอ้สัส
อืม รอรอรอ เดี๋ยวก็ตายหรอกตายตายตายแอะแอะโอ้ยมันมาแล้ว มืด นั่นไงนั่นไงอืม อ่าอ่า
ตายไม่ได้ฆ่ายันแม่
นี่แหละตายเลย
สอง assist ว่ะ
โอ้มึงเลยสัตว์กูได้คิวยันแม่
อ่า
ตัวหนึ่ง
ยิงแม่งไม่โดนเลยเอาใหม่
เด็กกระโปงไอ้เหี้ยมึงไม่ไปเลือกตั้งไง
เอ้ยไปด้วยกันอยู่ว่ะโถ
เอ๊ะเลือกปืน มีเงินซื้อปืนแล้ว อ๋อเฮ้ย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  ทางไหนเหมือนจะทางนี้เลย เฮ้ยไปตายหมดแล้วตายหมดแล้ว ไปมาล่างว่ะ อ๋อ
โอ้ยันแม่เยอะจังวะ
อ๋อ เฮ้ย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 ยิงมัน นั่นไงบอลอ่า อ่า อ่ะ เรากลัว เฮ้ยเหมือนมาล่างเลย เฮ้ยเฮ้ย นั่นไงนั่นไงอ้ายิงอ่ะ ยิงยิง อ่ะเพื่อนเก็บแล้วไปไปเพื่อนเก็บแล้วเอ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่โอ้โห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  เดินเดินไปทางไหนดีเรา เอาไปทางไหน เอานั่นไงโอ้ยมันยิงเรา หนียิงแม่งมัวมัวเนี่ยแหละเดี๋ยวโดน เอ้ย เอาละกูโอ้ยไปทางไหนเฮ้ยจะไปไหนดี มันอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย แย่เพื่อนไปเก็บแล้ว อ่ะโอเค ปืนนี้ยิงง่ายดี อยากได้ปืนแรงอ่ะ ไม่รู้เอาปืนอะไรอันนี้เล่นง่ายดี ยิงใหญ่เลยเข้าไปเข้าไป โอ้โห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  อ้าว เพื่อนเดทแล้ว เข้าไปดิ อย่าได้กลัว เฮ้ย นี่แน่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  ตายตายสิ ตายไหม ไม่ตายเออเอ้ยกลัวกลัวยิงมั่ว โอ้มาล้าง นี่ ยิงมัน อ่าเพื่อนเราโหดอ่ะ แม่นอ่ะแม่นสไนแม่นอ่ะ นี่สไนแม่นฮะ นั่นไงยิงอุ้ยสไนแม่น อุ้ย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 เอาดิ เพื่อนอีกคนกำลังเข้าไปเก็บ โอ้โหแม่นน่ะคนเนี้ยสุดยอด เก่งมาก แฮ่เราอยู่ทีมเก่ง ไปต่อไปต่อไปต่อ เรากำลังนำใช่ไหมเนี่ย แอบเรารู้แล้วมันอยู่ตรงไหนเราต้องรีบวิ่งเข้าไป นั่นไงยิงมัน อ้าโดนเลยเรา ว้า มันปาระ ไอ้นี่มาปาระเบิดแสงมาโห ขี้โกง ตายเลย อืม ไม่เป็นไรเพื่อนเราโหด หนีหานี่ นั่น พอยแบงค์เล่นง่ายกว่าอีกนะคะเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ย
ว้ายตายเวนเด็กเหี้ย
อะไรอ่ะ โอ้ปืนโอ้โห
ควายตาย
ไอ้ควายมึงก็โดนกูยิงตายเลยวะ
อ่า ซื้อปืน
ว้ายไอ้ควายตายเด็กเกรียนไอ้เหี้ยเล่นตลกว่ะ
ไปทางไหนอ่ะ
จ้ายิ่งรักจ้า
จ้าจ้า
ซื้อนี่ ซื้ออะไรดีอ่ะ นี่อะไรระเบิดเหรอ ไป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  เพื่อนไปกันหมดแล้ว ป้าอ้าว <laughs> ปาม ปาได้ทุเรศมากเลยเราฮะอยู่นี่เหรอ ไหนอะนั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไงยิง
ยิงหลังตาย
ไหนอะ มันอยู่ในอโม โมงอะ เอ้ยใช่ป่าวะอ้าวเพื่อนเรา เข้าไปเข้าไปเข้าไป ตามเข้าไปเร็ว ออกไปก่อน เดี๋ยวคุ้มกันหลังให้ อ่าฮะ เราชนะ ฮิฮิฮิ ดีนะที่เลือกทีมถูก <laughs> อ้าว ไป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  นี่จำได้จะเจอระเบิดนี่เอาไปเลยกินไปเลย นี่ โอ้โห แม่งแม่นว่ะ นั่นไง มาละ ยิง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  นี่อุ้ยเอ้ยเอ้ย มันอยู่ล่างอ่ะยิงดิ อ่าเพื่อนเราเดทเลย ซุ่มยิงยิงมัน ยิง ยิงไม่โดนอุ้ยนั่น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 อ่ะตายเลย โอ้ยเหลือสไนสองตัว จะรอดไหมเนี่ยเพื่อนเรา สาม ชนะอีกแล้ว เราก็ยังงงๆอยู่นะ อ๋อ เมย์ก็ไม่รู้จะเลือกซื้อปืนอะไรยังไงดี นี่ฉันจะเข้าบ้านไประเบิดนี่แหละ ตายไหมอะไม่ตายเลย เฮ้ย นี่ ทีหลังจะซื้อระเบิดให้เยอะๆแล้วก็ปาระเบิดอย่างเดียวดีกว่า เผื่อโดน เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยยิงโดนด้วยสัตว์
อุ๊ยนี่เน่ไประเบิดแม่งเลย ปาไม่แม่นเลยเรา เฮ้ย
เย
เออ
้
เพื่อนเราโหด อ่า ซื้อระเบิด เดินไปด้วย ฉันจะปาแล้ว อ้าว เราเราซื้อระเบิดอะไรมา อยู่แถวนี้ป่ะ เฮ้ย ไปทางไหนต่อดี เพื่อนเพื่อนรอฉันด้วยอ้า เฮ้ย นั่นไงนั่นไง แกจะยิงฉันเหรอ ฉันจะอ้อม โอ้ไม่ อ้าอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำฉัน เฮ้ย
โลอยู่ไหนกันหมดวะ
ตาย
อยู่เกิดอยู่เกิด
ตายแล้ว สู้เขานะเพื่อนๆ
ไอ้เหี้ย
อ่า ซื้อของซื้อของ อืม เลือกเลือกเลือก ซื้อยังไงเนี่ย ไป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  นี่แน่ มันมันมาทางนี้ อ่ะเขาส่งซุ่มดูหน่อย เป็นหน่วยใต้อ่ะเพื่อนไปแล้ว มันยิงตรงไหนวะ อะไรไงมันอยู่ตรงนี้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไหนต่อ อยู่ไหม นี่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  นี่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เย้ ค่อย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  ไหน เฮ้ยอะไรยิงแถวไหนตรงนี้ เฮ้ยหลัง <laughs>
Let's get this over with. Decoys out. Grenade out. Smoke.
ทำไมเพื่อนเราไปเร็วจัง ไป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  ระเบิดแล้วระเบิดล่อฉันจะปาระเบิดเองตุบ อ้าว เฮ้อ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  ลาลาลา กลัวกลัว เฮ้ย ทางไหนนี่ไงทางนั้น นี่แน่
โดนกูยิงตาย
เฮ้ย
กูดับเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่แน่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 แน่แน่ เย้
ไอ้ยิงละไอ้เด็กกระป๋อง
<laughs> ในที่สุดก็ชนะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวพอเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ค่ะ หากใครที่ชอบเมย์เล่นเกมนี้นะคะ ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ